ไง
อ่ะเอาไม่เป็นไรลองดู
ครับ
ผมรู้แล้วปัญหามันคืออะไรรู้ไหม
มาแล้ว มันคือสลับเพลง
ปัญหามันคือเขาเขียนชื่อผิดเอง
ร้องเลยแล้วกัน
ได้
ใคร อาจจะเข้าใจ ว่าความสัมพันธ์ของเรานั้นมันเป็นอย่างไร และใคร อาจจะไม่เข้าใจ และคงคิดไปว่าคงเข้าใจความรักนี้ ขอบคุณครับผม คง มีเพียงเราสองคน ท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย ที่รู้กันในใจ มันจะเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ เหนือคำอื่นใดในโลกนี้ เรา อาจจะแยกกัน อยู่ไม่ได้นอนด้วยกันทุกคืนทุกวัน อย่างคู่ใคร อย่างน้อย มีเธอที่เข้าใจ และคงไม่มีเข้าใจเข้าใจความรักนี้ คง มีเพียงเราสอง
ดูมุ้งมิ้งมาก
คน ท่ามกลางหมู่ดาวมากมายที่รู้กันในใจ มันจะเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบายไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ เหนือคำอื่นใดในโลกนี้ ไม่รู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ อธิบายไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุดหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใดในโลก นี้
ขอบคุณครับเข้ากันเข้ากัน
อย่า อย่า
โอเค
อย่า
ทุกคนไม่รู้เรื่องอะไรเลยเข้ากันเข้ากัน
ครับผม ครับผม
ครับผมดีมาก
ยังไงดีนะฮะเพลงต่อไปเพลงเลยแล้วกันนะครับผม
เดี๋ยว
อยากรู้จังเลยว่าเพลงอะไรอ๋อมันต้อง
ก็ จริงๆแล้วต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยผมก็ถึงเวลาแล้วที่ต้องโชว์เดี่ยวบ้าง
ครับผม
เพราะฉะนั้นขอเชิญคุณลงได้เลยครับลงไป
ได้ฮะ ประเด็นคือผมจะลงไปแต่ผมจะนั่งตรงไหนดีผมนั่งดูข้างหน้าได้ไหมฮะ
นั่นแหละนะครับ ล งไปดู เพลงของคุณน่ะว่ามันจะถูกอยู่ใช่ไหม
โอเคครับปรบมือให้พี่รุ้อีกทีหนึ่งนะครับ
เย้สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าวัน